ครับขณะนี้ ผมรัฐวิทย์กิติ ชาตรีพงศ์เลขาธิการเครือข่ายตาสวรรค์ป้องกันทุจริตภาคประชาชนนะครับ วันนี้ผมได้มาอยู่ที่ จังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับ มาตรงบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ตอก ศิริราชนะครับ มาดูพื้นที่บ้านที่เกิดเหตุว่าที่ชาวบ้านร้องเรียนมานะครับ ว่าถูก เจ้าหน้าที่ตำรวจ ชุด จับกุม มาค้นบ้านแล้วก็ได้รื้อ กล้องวงจรปิดนี้นะครับ เข้ามา ก็จะเห็นกล้องตัวตัวแรกนะครับ แล้วเข้ามาในบ้านก็จะเป็นบ้าน บ้านเหมือนกับว่าบ้านติดๆกันนะครับจะมีสองหลังอยู่ แล้วก็จะมี มีจุดมีกล้องเป็นตัว ตัวที่สองนะครับ ขวดที่สอง แล้วก็ ลักษณะบ้านก็จะเป็นสองหลังอย่างนี้ครับ แล้วก็จะ เห็นตรงรอย ตรงนี้รอยถอดนะครับคือตัว กล้องตัวนี้ นะครับเห็นจะเห็นร่องรอยของ สกอตเทปแล้วก็รอย ที่ที่ถอดกล้องออกไปนะครับ จากสอบถาม คุณแม่ผู้เสียหายนะครับ บอกว่า กล้องนี้มีอยู่ประมาณ ห้าหกตัวแต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ถอดไป นะครับ ตอนนี้คือบ้านอีกหลังหนึ่งที่ เป็นบ้านคุณแม่ครับบ้านบ้านตรงนี้เป็นบ้านของใครเนี่ย
ของคุณแม่เองค่ะ
ของคุณแม่ใช่ไหม
ค่ะ
แม่ถือไม้ไว้ อ๋อเป็นอันนี้เป็นเป็นเป็นแม่ของ
ของสองค่ะ
ของสองใช่ไหมชื่ออะไรแม่คุณแม่ชื่ออะไร
ชื่อปราณีค่ะ
ชื่อปราณีนะฮะเป็นคุณแม่แท้ๆ
ค่ะ แท้ๆเลยค่ะ
ของสองเลยซึ่งเป็นผู้เสียหาย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง คุณแม่ตอนนี้ก็ ลองเล่าพอคร่าวๆได้ไหมว่าเป็นยังไง เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้
เหตุการณ์เหรอคะ ก็ประมาณเจ็ด เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้า
ลูกสะใภ้โทรไปค่ะ เจ็ดโมงเช้า
อ่าโทรไป
ลูกสะใภ้โทรไป คือตอนนั้นคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ยโสธร
ครับ
เอ่อ ลูกสะใภ้โทรไปบอกว่าตำรวจเข้าบ้าน
ครับ
ตำรวจเข้าบ้าน แล้วก็ตำรวจก็แจ้ง แจ้งข้อหาว่า เออ แจ้งว่ามีหมายศาลขอเข้าไปค้นบ้านว่า
เขาได้โชว์หมายไหม มีหมายศาล
อันนี้คุณแม่ไม่ได้ถามลูกค่ะ
คุณแม่ก็ไม่ได้รู้อ่าครับ
อ่า คุณแม่ไม่รู้เพราะคุณแม่ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
ครับครับ
อ่า แล้ว แล้วทีนี้ก็เข้ามาค้น เข้ามาค้น เข้ามาค้นในบ้าน แต่จะค้นตรงไหนอีฉันก็ไม่ทราบ ไม่ทราบอีกเหมือนกัน
อ่า
เห็น เห็นแต่ลูกสะใภ้บอกว่าไปเดินไปที่ห้องนู้นเลย เดินไปที่ห้องนู้นเลย
อ๋อ ที่ห้องไหนอ่ะ
ห้องสุดท้ายนะคะ ที่สองใช้เป็นโฮมออฟฟิศนะคะ ห้องนี้ค่ะ
อ๋อ
ห้องนี้ ห้องที่มีผ้าม่านสีครีมครีมเนี่ย
อ๋อห้อง ห้องนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ดูได้ไหมคุณแม่อ่าอ่า
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวดูนะครับตอนนี้ก็จะให้คุณแม่ พาเข้าไปดูว่าห้องที่ โดนค้นว่าที่เป็นโฮมออฟฟิศอยู่
ค่ะ คือสองใช้ห้องนี้เป็นห้องทำงานค่ะ
ห้องทำงานใช่ไหม
ค่ะใช้เป็นห้องทำงาน แล้วก็
ครับ
ตำรวจรู้สึกว่าจะไม่ได้ค้นอะไรเลย โดนตรงเข้ามาเลย
เดินตรงเข้ามา
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าสิ่งของที่เป็นเสื้อผ้าอะไรต่างๆ
อืม
อยู่
อยู่ปกติอ๋อก็ไม่ได้ค้นไม่ได้
กับที่เรียบร้อยปกติ ไม่ได้กระจัดกระจายอะไรเลย ไม่ ไม่ปรากฏว่า
เห็นรอยค้นพูดนะ
ตำรวจมาค้นเลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า นี่ นี่ นี่คือสิ่งที่แปลกนะคะ
ครับครับ
อ่า นี่คือสิ่งที่ผิดปกติสำหรับตำรวจที่จะมาค้นยาเสพติด ทำไมจะต้องรู้ จุดขนาดนั้น
อ่าอ่า
อ่า
แล้วแล้วรู้ไหมว่าเขาเจอยาเสพติดอยู่ตรงไหน
คุณแม่ไม่อยู่ค่ะต้องถาม
ไม่ไม่อยู่ใช่ไหม
ต้องถามผู้ ผู้โดนจับ
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าลูก ลูกสะใภ้นี่ โดนตำรวจขู่บังคับให้ขึ้นรถ
ครูบังคับเลย
ค่ะ ต้องขึ้น
อ่า
ต้องขึ้น ไม่ได้ ไม่ได้ ไปด้วยกัน
อืม
ไปด้วยกัน
ครับ
เอาลูกติดเด็กอายุขวบกว่าไปด้วย
อ๋อติดเด็กไปด้วย
ค่ะ
อืม
เพราะ เพราะ เพราะเด็กเขาก็อยู่กับแม่กับพ่อเขาแค่นั้นเอง
ครับ
เด็กติดพ่อติดแม่ แล้วทีนี้เอาแม่เข้าไปเด็กร้องมาก
อืม ครับ
ก็เลยได้เอาเด็กไปด้วย ประมาณ คงเป็นประมาณนั้นนะคะ
อืม
ดิฉันเดาเอา
ครับ
ค่ะ
อ่าก็ก็นี้เป็นห้องออฟฟิศเนาะ
ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องออฟฟิศ เป็นโฮมออฟฟิศแก ห้องนั้นเป็นห้องนอนแก
อืมนี่ห้อง
แต่ได้อะไรตรงไหนดิฉันไม่สามารถจะบอกได้
นี่เป็นห้องนอน
อ่า
ก็ ไม่ ก็ไม่มีปรากฏว่าได้โดนค้นอะไรตรงไหน
ไม่ เสื้อผ้าอะไรของเขาปกติหมด อยู่อย่างนี้ เสื้อผ้าเรียบร้อย อยู่อย่างนี้
เสื้อผ้ายังอยู่อย่างนี้นะ
ไม่มีอะไรกระจาย นี่คือดิฉัน
ไม่มีอะไรกระจาย
ไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงห้องเลยนะ อยู่อย่างนี้ตลอดเลย
ครับอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ อ่า เหมือนเดิม มาผิดสังเกตแต่ว่า เอ๊ะ ทำไม สายมันหลุดไปอย่างนี้ เขาถอดอะไรไปบ้าง ก็เลยโทรถามลูกสะใภ้ เขาบอกว่า ถอดอะไร เครื่องบันทึกของ
เครื่องมือถือของ
กล้องวงจรปิดเขาเรียกอะไร ฉันก็บอกไม่ถูก
เซิร์ฟเวอร์
เซิร์ฟเวอร์ ใช่ใช่เซิร์ฟเวอร์
อ่าอ่า
ถอดเซิร์ฟเวอร์ไป
ถอดเซิร์ฟเวอร์ไป
แล้วก็เอา
อ่า
อ่า อะไรอะ อะไร ที่ปิดปลด โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊ก
อ่าโน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กอีกสองเครื่อง
ครับ
อ่า แล้วก็สุดท้ายเอามอไซค์บิ๊กไบค์ขึ้นรถไปอีกสองคัน
ครับ อืม แล้วก็นี่คุณแม่เป็น เป็นข้าข้าราชการเหรอ
เป็นข้าราชการค่ะ
อ๋อ
อันนี้ อันนี้ลูกสาวก็เป็นข้าราชการ
อืม เป็นข้าราชการครูหรือไงฮะ
คุณแม่เป็นข้าราชการเทศบาลเมืองยโสธรเลยค่ะ
เกษียณแล้ว
เกษียณแล้วค่ะ
อ๋อครับอยู่เทศบาลเมืองยโสธร
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ แล้วแล้วแล้วตรงไหนนะที่ว่า ที่ว่าจุดจุดที่กล้องกล้องวงจรปิดใช่ไหมคุณแม่มาชี้ดูดิ
คือถ้าเดินเข้ามาในบ้านถูกทุกจุดเลยค่ะ
อ๋อตรงตรง
ถูกทุกจุดเลยค่ะตรงนี้ด้วยตรงนั้นด้วยมันจะถูกตั้งแต่เริ่มเข้าประตูรั้วมาเลย
ใช่ไหม ต้องเข้าประตูที่ที่
ค่ะเข้าเข้าประตูรั้วบ้านเข้ามาเจอหมดเลยค่ะในบ้านเราก็มีกล้องนะตัวหนึ่งท่านเห็นไหมตรงเนี้ย
ที่ถ่ายมาที่แรกนะ อืม อืม
นะคะ อยู่ข้างอยู่ข้างเครื่องแอร์นะ นะใครเดินเข้าไปก็เห็นเลยใครเดินเข้ามาในบ้านก็เจอเลยก็เห็นก็จะสามารถเห็นคนที่เดินเข้ามาในบ้านได้เลย
อืม ใช่อ๋อกล้องกล้องที่นี่อีกตัวนึง
ค่ะ เพราะว่ากล้องเราหันหน้ามาทางประตูบ้าน
ทางประตูบ้านเนาะอ่า
ค่ะ ถึงจะเข้ามาด้านนี้ก็สามารถมองเห็นเหมือนกัน
ครับ
ถ้าถ้าจะถ้าจะมองไม่เห็นคือเขาต้องต้องอยู่จุดนี้ไปไหนไม่ได้เออถ้าเขาเดินออกมาปั๊บจับแล้วกล้องจับแล้ว
ใช่ อืม
อ่าใช่ไหมคะ
ครับ
นั่นแหละ
แล้วบ้านหลังนี้เป็นชื่อของใคร
ของคุณแม่เองค่ะ
เอาคุณแม่เองใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ
แล้วแต่ว่าคุณแม่ไปอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ให้ให้ลูกชายอยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่เลยให้ลูกชายกับลูกสะใภ้อยู่
ใช่ไหม ครับ
ก็ไปเลี้ยงหลานเหมือนกันค่ะ
อืมเอาละครับ พี่น้องประชาชนก็ได้ดูเบื้องต้นนะครับว่า ความเป็นธรรมจะเกิดขึ้นยังไงเราก็จะได้พิสูจน์กันต่อว่า เรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไงเราจะได้ ความคืบหน้า ประการไหนก็จะ รายงานให้พี่น้องประชาชนทราบต่อไป นะครับขอบคุณมากนะครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
อ่าได้